เจ๊ก็จะหลอนแล้ว หลอนใบหน้า
มีกล้องอันนี้ก็ปรับได้เจ๊ มันหลอนไม่ได้เจ๊
แบบคนนั้นแหละนั่นหลายคนเลย เจ๊เป็นคนชอบแบบหุ่นหลอกประชาชน
ชอบจอมปลอมอะ
เออหน้าเจ๊ไม่ใช่อย่างนี้เวลาแต่งหน้า แช่ค่ะ เอาให้ใกล้น้อยอ่ะ ได้น้อยเดี๋ยว นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเอาจากผัก ตำ ใส่ที่หลังมันจะสวยงาม
อืมเคล็ดลับร้านนี้นะ
ใส่ก่อนไม่ได้ใส่ก่อนแล้วมัน ไม่เข้าท่า
ไม่ก็ท่า
อันนี้ก็ต้องถ่ายอายเขา เนื้อลงเนื้อลง จุ่มนี้นะจ๊ะ เนื้อจะได้หวาน
ช้างหยิบเมื่อไหร่ หรือแตะเมื่อไหร่ อยากให้เสีย
นี่นะคะ หมดแล้ว
ช้างก็เสียคนเดียวร้อยแปด
อื ม
เจ้าได้ร้อยสี่
เรามาเร็วเกินไป
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ
อืม
ไม่ได้กินเข้ามากันที่หลัง หมดค่ะ
สี่สิบเท่าไหร่ร้อยสี่
นี่
หนูขอน้ำสูงๆได้ไหม
เอาไหม ตามด้วยลูกชัยนะคะ ใบหน้าไม่ต้อง ตามด้วยกระเทียมเจียวและหมดจริง หมด นี่ตามด้วยผักชีค่ะ